ซึ่งสะท้อนให้ประจักษ์ถึงศักยภาพและความสามารถด้านฝีมือแรงงานของประเทศไทยต่อสายตานานาอารยประเทศ สำหรับการพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จะต้องทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลัก ในการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ เอกชน และองค์กรต่างๆ เพื่อร่วมกันจัดทำหลักสูตร ฝึกอบรม และพัฒนาการเรียนการสอนในสถาบันการศึกษาที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสาขาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ ทั้งการใช้โดยตรงหรือประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มโอกาสการจ้างในตลาดแรงงานต่อไป ทั้งภายในและภายนอกประเทศ อีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมของเยาวชนไทยให้สามารถแสดงศักยภาพบนเวทีระดับโลกในโอกาสต่อไป ในโอกาสนี้กระผมขอแสดงความชื่นชมและความภาคภูมิใจต่อเยาวชนทั้ง 34 คน และผู้เชี่ยวชาญจำนวน 29 คน ที่ได้ร่วมกันทุ่มเทแสดงความสามารถและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย นอกจากนี้ผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน ที่ได้ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด ทั้งด้านงบประมาณ สถานที่ บุคลากร และเทคโนโลยีต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทุกสาขา ที่ได้กรุณาทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานอย่างหนัก และเสียสละ เพื่อประเทศชาติอย่างเต็มความสามารถ จนทำให้การดำเนินงานในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จอย่างดียิ่ง ผมขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ งานของกระทรวงแรงงาน รวมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยความซาบซึ้งจากใจ สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ผู้ได้รับเกียรติจากการแข่งขันตลอดจนผู้ได้รับการสนับสนุนทุกท่าน ประสบความสำเร็จ สมความมุ่งหวัง มีอนาคตที่สดใสในอาชีพการทำงานที่รุ่งเรืองต่อไป ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านพงศ์กวิน จึงรุ่งเรืองกิจค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ